สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมารีวิวสินค้าที่ประมูลของ chilindo.com มาเริ่มต้นแค่ 1 บาท แต่วันนี้ประมูลที่ชงกาแฟของ OTTO มาได้ราคา 200 กว่าบาท ซึ่งเป็นราคาที่ถูกมาก วันนี้จะมารีวิวให้ดูว่า ชงได้จริงทำได้จริงไหม เดี๋ยวมาดูกัน วันนี้ก็เอา กาแฟของ Royal Crown ของกิฟฟารินมา ทดสอบ โดยการที่ว่า 1 เปิด เดี๋ยวเอาแก้วออกก่อน ยกออกมา แล้วก็ ซูมเข้ามาหน่อยก็ได้ เดินเข้ามาแล้วก็ก้มลงไม่ตั้งให้ที่พื้นนั่นแหละ ปิดพัดลมหน่อยไหม เอาตามใจชอบ กาแฟนี่ผมก็เอาใส่ไป1ช้อน ใส่กาแฟ1ช้อน แล้วก็ปิดฝากาแฟ โอ้ย แล้วก็ปิดตัวนี้เข้ามามันจะมีตัวล็อกอยู่
น้ำตาล
ถึง น้ำตาลเราอย่าไปใส่ข้างบนนะให้ใส่ข้างล่าง เราใส่ในแก้วนี้ไว้เลย ให้น้ำตาล แล้วแต่ความชอบ ผมก็ชอบอยู่สัก2ช้อนต่อกาแฟ1ช้อน แล้วก็ใส่ มันเข้าไป โอเคอยู่ในลักษณะนี้ ถึงก็เปิดฝาบนขึ้นมา เดี๋ยวดูก่อน เปิดฝาบนขึ้นมา แล้วก็ใส่น้ำมันจะมีปริมาณบอกอยู่เราต้องการกาแฟ1แก้ว และ1ช้อนต่อน้ำเท่าไหร่ ผมต้องการสักประมาณ เอา2ก็พอ เอาแบบเข้มข้นหน่อย โอเค เดี๋ยวเรามาเสียบไฟกัน เสียบไฟขวาแล้วก็มันจะมีสวิตช์อยู่ตรงนี้ เป็นสวิตช์อยู่ก็เปิด มันจะมีไฟบอกปุ่ม มันจะร้อนเร็วมากเลยเดี๋ยวมาดูผลงานกันในนี้ในแก้ว ต้องจับเวลาไหม เริ่มร้อนแล้วเริ่มร้อนแล้ว ถึงพอร้อนมันจะดันน้ำร้อนเข้ามาเองปนกับกาแฟที่อยู่ในนี้ลงมาอยู่ในแก้วอัตโนมัติเริ่มลงแล้วเริ่มลงแล้ว นี่ ร้อนเร็วมาก นี่คือเครื่องชงกาแฟราคา200กว่าบาท ที่ประมูลมาได้แสดงว่าของก็มีคุณภาพเหมือนกัน แต่บางทีกล่องอะไรมันก็ยับบ้างเพราะว่าคนส่งมาไกล จากกรุงเทพนี่ก็อยู่สุราษฎร์
แล้วเวลาชงน้ำตาลก็จะเป็นนี้
มันก็ไหลลงเรื่อยๆเรื่อยๆ ถ้าใครต้องการที่ว่าจะเอาเท่านี้ก็ปิดสวิตช์เลยก็ได้ มันจะหยุดการทำงาน ถ้าใครต้องการความเข้มข้นเท่านี้ก็เอาเท่านี้ รอให้มันเด็ดนิดนึง โอเค นี่ไง แล้วก็ ชงอย่างนี้ ให้มันเข้ากับน้ำตาล ดูนิดหน่อยว่ามันละลายยัง นี่ แล้วก็รินไปเลย นี่ สีสวยมากเลยกาแฟ แล้วก็เราก็ไปตั้งไว้ต่อ <laughs> แล้วก็เปิดสวิตช์ต่อเพื่อให้มันชงให้เสร็จ นี่ ร้อนดีมาก อร่อยมาก 200 กว่าบาท ดีกว่าไปนั่งในร้าน <laughs> เอาใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ โอเคครับ บ๊ายบาย